ว้าว ไม่ได้กินรอบดึกกันมานาน รอบดึกจริงๆดึกแค่ไหนไปดู วัน free day ว่ะนี่ ดูหนังดูหนังดูหนัง Netflix ไปด้วยแล้วก็ นี่ไปด้วยครับ มาม่าออเรนทัล ที่ไม่ได้กินมานานมาก มาม่าออเรนทัลสูตรหมูเต็มไข่2มีกะหล่ำมีเห็ดออริจิลุย ไปครับ น้ำโมบอกว่าอะไรนะ
จะกินกัน
น่ากินจัง เมื่อกี้หนูว่าอะไรนะลูก
กินกัน
หน้าอะไรนะ
น่ากินกัน
เอาดิรออะไรอ่ะ มาครับเพื่อนๆรออะไรล่ะ มาทานด้วยกันเพื่อนๆร้อนๆเบาๆนะแบบกระเด็น น่ากินอะไรนะลูก
ก็กินกัน
น่ากินจังครับ
ก็กินกันครับ
เป็นไงหมูตึมไหมหมูตึมไหม เส้นโอเคแล้วเนาะ
หมูแบบ
ต้องรีบใช้ไงหมูแบบไม่ได้ใส่ชั้นน้ำแข็งเพื่อนมันก็เลยอยู่ชั้นล่างเมื่อกี้แบบเอ้าก็เลยเอาไปล้างมาไม่ได้เสียหรอกแต่ต้องใช้ก่อน
เป็นหมูชั้นหนึ่ง
หมูอย่างเดียวแบบหมูแบบเต็มเต็มมาเลย หมูสับเป็นแพ
โอ้หมูชั้นล่าง
ฮะ
หมูชั้นล่างหมูเยอะจริง
เฮ้ยก็ตักไปดิ เอามาต้มกับนี่อร่อย สวัสดีค่ะกินเลยจ้ะกินเลยจ้ะดิ เป็นไงบ้างร้อน ปากพองปากพอง รอก่อนเบาก่อนมัน
เห็นเขากินก็เห็นไหมเขากินกันไหม
ฮะ ปากมันเคลือบอันนั้นเลย
อันคือ
เป็นไงอร่อยไหมได้ซดน้ำไหมเนี่ย
อร่อย
เยี่ยมไหม โม
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่เผ็ดเท่าไหร่ลูกกินได้
เหมือนมันดอก
มันดอกเพราะว่ามันมีผักไงแล้วก็มีหมู เราให้โมกิน น่ากินจัง
ค้าง
อ่ำ ร้อนไหม
อ้าว
รับอย่างเร็วอ่ะแบบ
อร่อยไหมเผ็ดไหม
เผ็ดไหม เผ็ดเปล่า
อุ้ย
ร้อนมั้ง
ไม่ร้อนที่รัก
ฮะ
ไม่ร้อนเผ็ดไหม
เผ็ดเปล่าลูก
เอาอีกไหม
เอาไหมเอาอีกเปล่า
เอาไหม
ไหว กลาง
เอาอีกบ้างนะเอาอีกบ้าง
ครับ
ครับเอาว่าสู้บอกแล้วสู้
โอ้
เขาเป็นมาม่าเอาเลนเท่าสู้อ่ะ
ได้ยาย กินโก อ้าม
กี่คะแนนครับ
กิบครับ
10ครับ10ครับกี่คะแนนนี้
สิบ
กิบ
สุดยอดสองแม่ลูกนั่น
งอแง
เตรียมกันมาแน่แสดงใช่ไหมสองแม่ลูกนี้แสดงใช่ไหมลูกแสดงไหม
ครับ
ครับ
แม่
มาเพื่อนทานด้วยกันนี่โอ้โหหมูแบบ
กลาง
ต้องรีบใช้จริง มีอีกแหละมีอีกถุงนึง กับหมูอย่างเดียวก็นั่นละนี่ไข่มาชิมน้ำหน่อย
กลาง
โอ้โหไม่ได้เช็ดหน้าจอ
โอเคค่ะ
อะไรนะลูก
แกกิน
แบ่งกินแบ่งกันกิน สอนเขาแล้วว่าเราไม่หวงของกันเนาะเราต้องทำยังไง
ต้องอะไร
แกงกากิน
โอเคเก่งมาก เยี่ยม เด็กๆหนูๆจำไว้นะครับว่าอย่างกของแบ่งกันกินใช่ไหมลูก
แกงกากิน
แบ่งกันกินครับ
แกงกินครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
ปรบมือให้นโมหน่อย เก่ง
กากิ
กากิกากิ เก่งมาก
เลือ
มีกะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำนี่แบบ
แกคุณแกคุณ
กะหล่ำนี่ใส่ลงไปก่อนเลยอ่ะ
ล็อกล็อก หนี
โหกะหล่ำโคตรนิ่มโดนกะหล่ำเนี่ย
แล้ว
โหโคตรดี เยี่ยมลองทำดูนะไข่สองหมูสับ หนึ่งถุงกันนะแล้วก็ เอาเลทอดสอง เห็ดออริจิด้วยแล้วก็กะหล่ำ นี่ไง อุ้ย โทรศัพท์เนี่ยหลายทีละ พอกดก็เหมือนไม่ได้กดพอไม่ได้กดพอกดกดหยุดก็ไม่หยุดนี่หมูผสมไข่เป็นไง
เห็ดจ๋า
หื
เห็ด
ว่าอะไรนะเผ็ดนะเหรอ โอ้ฟีเดย์อุตส่าห์แบบไม่ได้กินดึกมาแบบ หลายทีละไม่เป็นไรอาทิตย์ <laughs> เดี๋ยวมันจะเหมือนเปิดโลกอ่ะพอเคยกินดึกแล้วเดี๋ยวก็อยากกินอีกแต่ว่าต้องอดทน ไข่เคลือบหมู เยี่ยม ลืมเต้น นี่ไงเห็ดออริจิ กรุบกรุบ ต้ม ไม่ค่อยอร่อยครับเด้งเห็ดออริจิ เส้นบ้าง เมื่อก่อนนี่ชอบทำมาม่าออเรนทัลรสนี้แหละแล้วก็ ใส่เบคอนใส่ไส้กรอกโอ้โหโคตรตึง
จริง
มาทานด้วยกันครับ เส้นแบบกำลังดีมากเลย ต้องเป่าหน่อยอ่ะมีตักเพิ่ม โอเคครับประมาณนี้ไปละสบายๆแต่เรา โอ้โหดูหมูดิ มาหมูเด้ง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  ล้างไปด้วยครับนี้ ทุกคน บ๊ายบายมื้อ
ไก่ไก่ ไก่ไก่กลางห้อย
แล้วข้าวปลาทำไมก็หอมเลยเนาะ
ไก่สีขาว
ติดตามพ่อแม่ด้วยบ๊ายบาย ชื่อช่องว่าอะไรลูก ชื่อช่องอะไรนะ หนู ชื่อช่องเราชื่อช่องอะไรลูก
เรียว
<laughs> บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
ดูการ์ตูนอยู่ไปแล้วครับ ขออะไรทานด้วย Have a nice day ครับ เป็นคนดีรักษาความดีและความดีจะรักษาคนดีเช่นเดียวครับ อ้าว คำสุดท้ายไม่มีอยู่จริงครับผม